ประเภทของกระบวนการบำบัดน้ำเสีย ทางกายภาพ Physical ดัก แยก ตกตะกอน กรอง เช่น ตะแกรง ถังดักกรวดทราย ถังตกตะกอน การแยกน้ำมันหรือไขมัน ทางชีวภาพ Biological ใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายสารอินทรีย์ แบบใช้อากาศ แอโรบิก ไม่ใช้อากาศ แอนแอโรบิก กึ่งใช้อากาศหรือไม่ใช้อากาศ ทางเคมี Chemical ปรับ พี เอช การตกผลึก Coagulation หรือ Flocculation ฆ่าเชื้อ Ion Exchange หรือ Oxidation Reduction แบ่งตามระดับกระบวนการบำบัดน้ำเสีย หนึ่ง บำบัดขั้นเตรียมการ Preliminary Treatment เพื่อดักของแข็งใหญ่ ป้องกันปั๊มหรืออุปกรณ์เสียหาย ประกอบด้วย ตะแกรง สกรีน ถังดักกรวดทราย Grit Chamber เครื่องบดตัดย่อย ถังปรับเสมอ อี คิว Tank มาตรวัดการไหล Flow Meter สอง บำบัดขั้นต้น Primary Treatment ลด Suspended Solid บวกไขมันก่อนเข้าสู่ชั้นที่สอง ประกอบด้วย ถังตกตะกอนชั้นต้น Dissolved Air Flotation ดี เอ เอฟ สำหรับตะกอนลอยหรือไขมัน สาม บำบัดขั้นที่สอง Secondary Treatment กำจัดสารอินทรีย์ด้วยจุลินทรีย์ เทคโนโลยีที่ใช้ เช่น Anaerobic หรือ Aerobic Anoxic Process สี่ บำบัดขั้นสูง Tertiary หรือ Advanced Treatment ใช้เมื่อคุณภาพน้ำต้องสูง หรือเพื่อลดสารอาหารไนโตรเจนหรือฟอสเฟต ประกอบด้วย เช่น อาร์ โอ ยู เอฟ เอ็ม เอฟ ยู วี หรือโอโซน รายละเอียดกระบวนการสำคัญในขั้นเตรียมการ ตะแกรงดักขยะ สกรีน หน้าที่ดักวัสดุขนาดใหญ่ ป้องกันปั๊มเสีย ประเภท หนึ่ง ตะแกรงหยาบ ช่อง หก มิลลิเมตรขึ้นไป สอง ตะแกรงละเอียด ช่องน้อยกว่าหรือเท่ากับ สองจุดสาม ถึง หก มิลลิเมตร สาม ไมโครสกรีน ศูนย์จุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร สี่ ตะแกรงแทรชแร็ก สี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ใช้กับท่อระบายน้ำฝน การทำความสะอาด หนึ่ง แบบแรงคน เอียงหรือแบบตะกร้า สอง แบบเครื่องกล ข้อควรออกแบบ หนึ่ง ควรมีอย่างน้อย สอง ชุด สอง ช่องตะแกรงประมาณ หนึ่งส่วนสาม ของขนาดแข็งที่ปั๊มยอมให้ผ่าน สาม มีทางเดินทำงาน ปลอดภัย มีระบบระบายน้ำ รายละเอียดกระบวนการสำคัญในขั้นเตรียมการ ถังดักกรวดทราย Grit Chamber หน้าที่กำจัดทราย กรวด เมล็ดพืช ของหนักที่ไม่ใช่อินทรีย์ ประเภท แบบเติมอากาศ แบบน้ำวน แบบดีทริทัส แบบ Horizontal Flow เครื่องบดตัดย่อย Comminutor ทำหน้าที่ บดเศษขยะให้เล็ก ป้องกันปั๊มเสีย ไม่ช่วยลด บี โอ ดี ไม่นิยมใช้ในประเทศไทยเพราะมีปัญหาถ้าทรายเยอะ ถังปรับเสมอ ทำหน้าที่ ทำให้อัตราการไหลและคุณภาพน้ำเสียสม่ำเสมอ ช่วยให้กระบวนการต่อไปทำงานง่ายขึ้น ถ้าระบบท่อรวม Combined Sewer อาจไม่จำเป็น มาตรวัดการไหล โฟลว์มิเตอร์ ใช้เพื่อวัดปริมาณน้ำเข้าออก เช่น พาสชาลฟลูม แมกเนติกมิเตอร์ สำคัญต่อการควบคุมระบบและตรวจประสิทธิภาพ การบำบัดขั้นต้น ไพรแมรี่ทรีตเมนต์ แยกสารแขวนลอยหนักด้วยถังตกตะกอน แยกไขมัน ตะกอนลอยด้วย ดี เอ เอฟ ลดโหลด บี โอ ดี บวก ซัสเพนเดดโซลิดก่อนเข้าระบบชีวภาพ การบำบัดขั้นที่สอง เซคันดารีทรีตเมนต์ กลไกหลัก เท่ากับ จุลินทรีย์ย่อยย่อยสลายสารอินทรีย์ ตัวอย่างระบบ เอ ซี ที ไอ ทริกกิ้งฟิลเตอร์ อาร์ บี ซี ฟาคัลเททีฟปอนด์ แอนเอโรบิกปอนด์ หรือดีเจสเตอร์ ยู เอ เอส บี การบำบัดขั้นสูง เทอร์เชียรีหรือแอดวานซ์ทรีตเมนต์ จุดประสงค์ นำกลับใช้ รียูส ลดสารอาหารไนโตรเจนหรือฟอสเฟต เพื่อลดแอลกาบลูม ทำให้น้ำใสขึ้น ละเอียดขึ้น เทคโนโลยี อาร์ โอ ยู เอฟ เอ็ม เอฟ ยู วี โอโซน แอคติเวเต็ดคาร์บอน เคมิคอลพรีซิพิเทชั่น การนำน้ำทิ้งไปใช้ในเกษตรกรรม น้ำทิ้งจากขั้นเซคันดารียังมีไนโตรเจนและฟอสเฟตที่เป็นประโยชน์ต่อพืช ใช้รดน้ำต้นไม้ ปลูกผัก ข้าว เป็นต้น ต้องพิจารณาความคุ้มทุนและความปลอดภัย การจัดการตกตะกอน ไซลัดจ์เมเนจเมนต์ ประกอบด้วย สี่ ขั้นตอนหลัก หนึ่ง การทำข้น แกรวิตี้ ดี เอ เอฟ เซนทริฟัก สอง การทำเสถียร แอโรบิกดิเจสชั่น แอนเอโรบิกดิเจสชั่น คอมโพสติ้ง สาม การรดน้ำ เบลท์เพรส ฟิลเตอร์เพรส เซนทริฟัก สี่ การกำจัดขั้นสุดท้าย ฝังกลบ ใช้ปรับปรุงดิน เผา ข้อพิจารณาเลือกเทคโนโลยีบำบัด ลักษณะน้ำเสีย คุณภาพน้ำทิ้งที่ต้องการ งบประมาณ ราคาที่ดิน สภาพพื้นที่จริง บุคลากรและการบำรุงรักษา ความซับซ้อนของระบบ ค่าดำเนินการระยะยาว ตัวอย่างระบบเหมาะสมกับประเทศไทย พื้นที่มาก งบน้อย บ่อปรับเสถียร สระเติมอากาศ พื้นที่จำกัด แอคติเวเต็ดไซลัดจ์